และก็อยากมีเธอเป็นแฟน
เฮ้ย
ฮะ
นี่หมายถึงใครวะ
อุ้ย สมัยน้องหมวยเล็ก พี่คิดว่าฉันพูดถึงใครเนี่ย
แล้วไปนู่นคนเดียวกูเลย
นั่นแน่ ลักษณะนี้ชอบพี่สาวน้องหมวยเล็กใช่ไหม
ก็เองลองคิดดูสิว่า ตอนที่เขาจับมือข้านะเว้ย เหมือนไฟทั้งแสนโวลต์มันช็อตเข้ามาในตัวเลยไว้
ช็อตขนาดนั้นไม่ตายหานะครับพี่
ตะ นี่มึงบ้าเลยกูพูดเปรียบเทียบให้ฟัง
เฮ้ยพี่ แต่แม่งยากนะเขามีแฟนอยู่แล้วอ่ะ
โถแฟนนะเว้ยไม่ใช่ผัวเลิกเมื่อไหร่กูเสียเมื่อนั้นกูบอกแค่นี้ มันต้องสอยมันต้องสอย
นั่นแน่มันต้องสอยแล้วพี่ไม่คิดเหรอว่าป่านนี้เนี่ยนะเขาจะไม่เป็นผัวเมียกันไปแล้ว
ไอ้จิ๊บหาย
เอา อะไร
ปากไม่เป็นสิริมงคลเลย
อ้าว
พูดไม่ดียังบ่อนทำลายกูอีก
ผมจะบอกพี่ให้นะ
อะไร
แฟนเขาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา แฟนเขาเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยเป็นถึงตากล้องเลยนะ
โอ้ย เป็นแค่ตากล้อง ทุย ก็แค่ตากล้องธรรมดาธรรมดาแค่นั้นแหละ
เอาไม่ไปเฉยเลยเสียเปล่าวันเนี้ยเฮ้ย
มันผิดด้าน ด้านนี้
เอาเลยกูโง่เองอันเนี้ย ปักเขาให้ แม่มันไล่ไอ้คดียึดทรัพย์มันจะได้จบจะสิ้นเสียที
เอาแล้วแกจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะเดี๋ยวก็ติดคุกหรอก
กูไม่ได้หมายถึงข้าว กูหมายถึงไอ้โจนาธานนั่นแหละไอ้ที่คดีช่อโกงอะไรเนี่ย เอา ไปไหนมาลูก
ฉันก็ไปกินข้าวกับแฟนมานะพ่อ
เดี๋ยวนี้ข้าวบ้านกินไม่ได้แล้วหรือไง
ก็ฉันจะไปกินข้าวกับแฟนแล้วมันผิดตรงไหนล่ะ
ผิดตอนที่หนูกลับดึกนี่แหละ
ฉันโตแล้วนะพ่อแล้วฉันก็ไปกับแฟนไม่เห็นว่ามันจะน่ากลัวเลย
เก่งเก่งใหญ่เลย เที่ยงไม่มีตกฟาก
พี่ก็อย่าไปว่าลูกมันเลยลูกมันโตแล้ว
เดี๋ยวนี้มาเสือกอะไรกับลูกพ่อเขาเนี่ยครอบครัวเขาจะเที่ยงกันไม่เกี่ยวกับมึง
สวยกูอีก
ใช่หนูกับพ่อจะทะเลาะกันแล้วพี่มายุ่งอะไรด้วย
ใช่พี่แน่อะอยู่เฉยๆดีกว่า
ไปได้แล้ว นั่งห้ามันแสบพังเหงาเลยเนี่ยจะมาเสนอนาย มึงจะไปไหมเนี่ย
ไม่ไป
กูให้มึงไป
ไป
ถ้ามึงไม่ไปกูไป ไปลูกเหนื่อยๆมาเราไปพักผ่อนไปลูกไป ไอ้เรื่องตะกี้น่ะพอไม่โกรธหนูแล้วล่ะคืนแม่ทำรองเท้าเงี้ย
อ๋อไอ้เฮียนี่มันเป็นอะไรวะเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานแล้วไม่เคยเป็นอย่างนี้ ตกลงว่าพ่อลูกกันน่ะ มันผิดปกติหรือว่ากูไม่ปกติ
โอ้ทำงานก็ออกจะดีนะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ออก
ไม่รู้นี่คะ
เหรอ นี่เครื่องบินเนี่ย มันจะบิน ไปปะไปด้วยกัน พี่จะพาเครื่องบินบินไปกับพี่แล้วเข้าไปหัวใจของพี่โอเคปะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหรอ
ไอ้จ้า
โอ้โหพี่ ครับผม
เนี่ย เอ็นเห็นน้องเมยบ้างไหม
อ๋อ ยังไม่เห็นเลยครับพี่สงสัยยังไม่มา <laughs> ครับผม
ละละ ละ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  มึงอะ มาทำอะไรตรงเนี้ย
น้องก็น่ารักแล้วพี่เลยมาคุยกับน้องเขาหน่อย
คนไหนน่ารัก
เนี่ย
นี่หน้าตาอย่างเงี้ยมึงยังไม่เว้นอีก ฮะ มึงนี่ชอบจริงนะสับประหลาด ไปได้ละ มีอะไรก็ไปทำเลย
ครับพี่
เดี๋ยวโดนแตะจนได้
ครับพี่
ไป น้อง ชื่ออะไรจ๊ะ
เอ้าก็บอกไปแล้วไงคะว่าชื่อไอซ์
อ๋อ ไอที่แปลว่าน้ำแข็งใช่ไหม ไปกินข้าวเที่ยงกับพี่ปะ
ไม่ดีกว่า
พี่เลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรค่ะ
สุกี้ ไอ้กูนี่
ครับ
เห็นน้องเหมยไหม
เหมย
เห็นไหม
ไม่เห็นนะพี่
รู้ไหมว่า มาจ้ะ
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะพี่เพราะผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
ล่ะ
ครับ
กูนี่ถามมึงนี่กูเสือก ไม่เป็นไร ผมขอโทษพี่ครับ ครับ
มีธุระอะไรไหม
ไม่เลยครับครับ
ตัวเองเจอข้างล่างนะ
โอ้ เธอนัดกับไอ้หัวลุงลังเนี่ย คนและสิงโตตื่นนอนไว้บ้า ไม่เป็นไรครับ
ผมก็ยังไม่ได้แดกข้าวนะพี่
ครับแต่ ครับไปหาแดกเองเลยไป หน้าเหมือนสิงโตตื่นนอนไอ้เวร นั่นไม่กินนะ
ไม่กินค่ะ
ไม่กินนะ พี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าเหมยมาบอกแบบพี่ให้ไปหานะ
ได้ค่ะ
จ้าจ้าจ้า บ๊ายบายบาย